สวัสดีนะครับผม วันนี้นะครับมี ลูกค้านะครับ ลูกค้าถือว่าเป็นลูกค้า VIP เลยก็ว่าได้นะครับ ก็จะมาแบ่งพระเครื่องให้ผมนะครับ วันนี้มารอดูกันนะครับว่าผมจะได้พระเครื่องอะไรบ้าง วันนี้จะจบไปเท่าไหร่ผมเชื่อว่าเจ้านี้นะครับ ไม่ต่ำกว่า 1 ล้านแน่นอนนะครับ พระของท่านนี่ผมรู้เลย ไม่ต่ำกว่า 1 ล้านแน่นอน รอดูนะครับ ว่าหน้าพระจะเป็นยังไง ผมว่าส่วนใหญ่นี่จะเป็นสายที่ส่วนใหญ่ คือเฮียแกจะเก็บพระหลักๆนะเดี๋ยววันนี้ผมจะได้กี่องค์ มาติดตามฝากติดตามไปด้วยนะครับฝากติดตามไปด้วยนะครับ
บรรยากาศสดๆนะครับผมอันนี้ก็ได้ ดูฮะยังไม่จบนะครับนี่กำลังพระอีกโอ้โหดูฮะเต็มเลยนะครับนี่ฮะ นะครับวันนี้เฮียก็มาแบ่งปันนะครับนี่ฮะแบ่งปันนะครับชุดนี้ นะครับเฮียยังไม่อยากออกสื่อนะครับก็นี่เลยนะครับมาแบ่งบอยนะครับก็ขอบพระคุณมากเลยนะครับนี่เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูอีกทีนะครับดูครับนะฮะนี่ฮะซื้อขายกันแบบ โอเคนะครับ ฝากติดตามไปด้วยนะครับ
ครับผมนี่ก็จบกับเฮียมาเรียบร้อยนะครับ แล้วเกินคาดที่ผมคาดไปด้วยนะครับ จบมาเกินคาดนะพี่นะผมจบมา1,330,000 บาทนะครับนะฮะนี่ฮะ1,330,000 บาทนะครับ มาดูกันว่าได้อะไรบ้างนะครับนะเงินล้านกว่าบาทเงิน1,330,000ได้พระแค่นี้เองนะครับ อันนี้เป็นเหรียญเสมาปุถิมนะครับ จะมีอยู่4องค์นะครับนี่อันนี้จะเป็นผิวมะขามเปียกแดง2องค์นะครับ เห็นไหมฮะ อาจจะมี นะครับนี่ นะครับ เป็นเสมานะครับ นี่เป็นเสมา8รอบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ มี4องค์นะครับ ทั้งหมด4องค์นะครับอย่างนี้ก็แสนกว่าบาทอยู่แล้วนะพี่นะนี่นะ นะครับ องค์ละก็ตกองค์ละแสนอยู่แล้วครับนะองค์ละแสนนิดๆนะครับ ดูฮะ4องค์นะครับ นี่ได้มา4องค์นะครับ แล้วก็ นี่ไปก่อนนะครับ ให้ดูนะครับ ผมให้ดูไวๆนะพี่เนาะนี่นะ เช่ามาจบเรียบร้อยนะครับเฮียก็กลับบ้านไปเมื่อกี้นะครับ แต่เฮียไม่ขอออกสื่อนะครับ ไม่ขอออกสื่อนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็ นี่อีกนะครับ นี่เป็นไก่หางสามเส้นนะครับ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ แบบนี้ก็หลัก 2-3 แสนนะพี่นะแบบนี้เกือบ3 แสนบวกลบอยู่แล้วนะครับ แต่ละเพชรใบหนึ่งนะครับ แต่ละเพชร1ใบนะครับนี่นะครับนี่ โอ้ดูฮะเห็นไหมครับพระนี่เด้งฟอร์มพระเด้งเลยนะครับ นี่ฮะพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ2460นี่ครับพ่อกันนะครับ นี่เหรียญยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาตินะครับ นี่ นะครับเหรียญรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อกันวัดพระญาติอันนี้เป็นพิมพ์เสี้ยนตองนะครับ นี่เป็นเสี้ยนตองนะสภาพยังสวยนะครับถือว่าสภาพนี้ผมว่าโอเคนะติดย้ำติดชัดเจนหมดเลยพ่อกันวัดพระญาตินะครับ อย่างนี้ก็หลายๆแสนนะครับหลายๆแสนอยู่นะครับ นี่ นะครับ ดูกันนะครับ นี่เป็น
อันนี้เป็นเหรียญนะครับเหรียญเจริญพร2นะครับหลวงปู่ทิมอันนี้สวยมากเลยองค์นี้ผมบอกเลยองค์นี้สวยจริงจมูกไม่มีล้มเลยนะครับตอกเลขชัดเจนนะครับเป็นตลับเพชรแท้นะครับนี่ เห็นไหมฮะ โอ้ดูแสงนะครับแสงอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับดู นะครับเจริญพร2นะครับสภาพสวยเลยนะครับนี่ แต่แสงผมไม่ได้เปิดแสงไฟนะครับผมเอาแสงธรรมชาตินะก็เลยเป็นแบบออกพระเลยเป็นไม่ค่อยนี่นะครับไม่ค่อยสดนะครับอันนี้เป็น09บางขุนพรหมนะครับ09บางขุนพรหมครับนี่ นี่09บางขุนพรหมนะครับ นี่ก็ได้จัมโบ้มาองค์หนึ่งนะครับนี่จัมโบ้นะครับปูโตะนะครับจัมโบ้หลวงปู่โตะวัดประดู่ชิมพีนะครับนี่ ก็ถือว่าพระเรียบร้อยดีนะครับองค์นี้นะครับนี่ นี่เห็นไหมครับ นะครับเดี๋ยวมาดูครับว่าจะแบ่งลูกค้าแบ่งในไลฟ์สดได้ไหมนะครับนี่ฮะรอติดตามไปด้วยนะครับในไลฟ์สดเลยนะครับนี่ อันนี้จัมโบ้2ครับหลวงปู่โตะวัดประดู่ชิมพีครับเนื้อใบลานนะครับออกโซนหินคกนะครับออกโซนหินคกนะครับก็ ใครมีพระเครื่องนะครับที่จะแบ่งปันนะครับก็ติดตามผมไว้ได้นะครับบอยพระแท้นะครับทักหาผมได้เลยนะพี่นะถ้าพระแท้ผมรับเช่าอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงได้เงินสดแน่นอนก็ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับพี่นะสวัสดีครับ